สวัสดีครับลงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับเสื้อสูบนะครับ ของลูกค้านะครับเป็นเสื้อสูบของ2จังหวะนะครับผมตัวนี้ก็ รถในตำนานเลยนะครับผม TS 100นะครับผมซูซูกินะครับผม ก็ ลูกค้าส่งมาคว้านนะครับผม ก็ หาลูกสูบยากเหลือเกินนะครับผมนี่ครับก็จัดให้แล้วนะครับผมลูกสูบนะครับ ตอนนี้ก็มีครบทุกขนาดทุกรุ่นแล้วนะครับ RXZ RXK Concord RX 100 TS 100 TS 125นะครับผม เสื้อสูบลูกสูบมีครบทุกไซส์แล้วนะครับตอนนี้ นะครับ2จังหวะเก่าๆที่หายากๆนะครับ ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็แปลงให้ได้ครับผมแปลงรูสลักให้ได้นะครับผม ความสูงความ ยาวความสั้นนะครับจะปาดจะเว้าตรงไหนนะครับเดี๋ยวจัดให้หมดเลยนะครับเอาไปใส่ใช้งานได้แน่นอนนะครับ ก็สายแปลงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็คว้านนะครับผมขยับขึ้นมานะครับ1ไซส์นะครับผม ก็ใช้ หมดไซส์นี้แล้วก็ส่งมาคว้านได้อีก 4-5 ครั้งนะครับผม ก็ใช้ยาวๆไปเลยนะครับ ก็ใครมีเสื้อสูบ2จังหวะนะครับรถเก่าๆนะครับ รถคลาสสิกนะครับที่ว่าหาลูกสูบไม่ได้นะครับหาก้านสูบไม่ได้นะครับส่งมาแปลงได้นะครับ ส่งมาทำได้นะครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ขอเวลาแปลงหน่อยนะครับขอเวลาหาอะไรหน่อยหนึ่งนะครับว่าจะจับรุ่นไหนลงรุ่นไหนได้นะครับ จะแปลงยังไงนะครับแต่ว่าทำให้แล้วครับใช้ได้แน่นอนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ คว้านนะครับ ไซส์เดียวนะครับผมนะครับลูกสูบนะครับพร้อมแหวนเลยนะ ก็จัดให้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูในช่องนี้ครับ <laughs> จะเอาไซส์ไหนครับสั่งได้เลยนะครับ ใครที่อยากให้มันแรงเพิ่มจะให้สั่งให้แยงช่อง port ก็รับนะครับผมส่งมาได้ครับ ตอนนี้ก็ คว้านเสร็จแล้วนะครับผมกายหยิบลูกสูบไปพี่หน่อย ขาวๆอะ ลูกสูบแล้วนะใกล้เข้าเบี่ยงเนี่ย นั่นแหละเอามาเลย คว้านเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ก็ต่อไปก็ไปขัดนะครับผมนี่คว้านไว้ยังลงได้ไม่สุดนะครับ มาขัดเสื้อสูบมันต่อครับ ก็การขัดก็2จังหวะนะครับมีทูทีเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องตึงมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องหย่อนไปนะครับ ยังไงก็ทนนะครับมีน้ำมันทูทีเลี้ยงอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันเครื่องแบบ4จังหวะจะดีกว่าครับจะทนกว่า นะ <laughs> ครับผม นี่ครับ ขัดเสื้อสูบต่อเลย ทำให้ดูตั้งแต่คว้าน ยันขัดเสร็จลูกสูบเข้าได้อะครับ เพื่อ ลุงลุงน้าน้าอาอานะครับ มี2จังหวะนะครับ อยากจะส่งมาคว้านเสื้อสูบก็ส่งมาได้เลยครับวันเดียวก็เสร็จแล้วครับผม เพราะว่าบางรุ่นก็มีลูกสูบเลยนะครับบางรุ่นก็ต้องแปลงนิดนึงนะครับก็ต้องรอหน่อยนึง 2-3 วันนะครับ สังเกตน้ำไหลออกมานะครับดำเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อปลอกสูบที่เราขัดออกนะครับ เนื้อเหล็กหล่อนะครับ ก็หยุดดูตั้งหนึ่งครั้งนะครับเอาแค่ลูกสูบเข้าตึงๆนะครับครั้งนี้นะครับ เราจะไม่เอาลื่นนะครับเอาตึงๆก่อนนะครับ นะครับตึงเลย แบบนี้เริ่มจะได้แล้วครับอีกไม่เกิน10 ครั้งก็ใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยกระดาษทราย อันนี้หินนะครับหินกับไม้นะครับขัดตึงๆไปก่อนนะครับ ตามด้วยกระดาษทรายก่อนนะครับ กระดาษทรายเบอร์หยาบก่อนนะครับ จะได้ลายนะครับ ลายที่สวยนะครับแล้วตามด้วยละเอียดนะครับผมเก็บเงาครับ เบอร์ละเอียดจะไม่ค่อยกินเนื้อครับแต่ว่าจะให้ความเงางามครับเก็บกำลังอัดได้ครับ นี่ครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับผม เอาครับ ไม่ต้องลองครับผม ใส่ใช้ได้เลยนะครับผมนี่ ดูนะครับผมขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ย ลูกสูบนะครับผม ก็จะลงได้ประมาณนี้นะครับผม เห็นไหม จะลงไม่สุดหรอกนะครับจะพอดีนะครับพอเวลาดันอ่ะจะไปแบบลื่นๆนี่เห็นไหม มันจะไปแบบลื่นๆฟึบ นะครับดันแบบลื่นๆเบาๆฟึบเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือขัดแบบรถใช้งานนะครับใช้ยาวๆนะครับไม่ปล่อยหล่นพวะเลยแล้วก็ไม่ตึงเกินนะครับดันมันจะลื่นๆ smooth แบบนี้นะครับผมนี่ใช้ไปเถอะหลายปีแบบนี้ครับก็สนใจส่งมาทำได้นะครับผมสวัสดีครับ